สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวโซเชียลแคม นานๆจะออกมาปรากฏตัวทีอ่ะ จะพูดถึงอากาศ ของมินบุรีหน่อยแถวๆเนี้ย ไอสัตว์ วันนี้แม่งร้อนชิบหายเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อวานยังหนาวอยู่เลยแต่เมื่อเช้าเนี่ยเย็ดมามาโอ้โหหมอกแม่งลงไอสัตว์ เออ ไอสัตว์ขับรถมองไม่เห็นทางอ่ะ เย็ดแม่เหมือนเหมือนฝันร้ายอ่ะ เออ ไอ้เย็ด โอ้โห กูจะไป ธุระกูหน่อยไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ พูดไปพูดมาก็ ปวดหัว เออ ตั้งแต่เช้าอ่ะอารมณ์เสียรู้จักป่ะอารมณ์เสีย อารมณ์เสียแต่เช้าอ่ะ ยังไงอ่ะแบบอภาพรอ่ะไอสัตว์ เอออภาพรอารมณ์เสียไอ้อะ จะไม่มีอะไรจะพูดแล้ววันนี้กูก็ไม่มีอะไร ข้างในกูก็ไม่มีอะไรข้างนอกกูก็ไม่มีอะไรแบบ ก็ขำๆอ่ะไอสัตว์เออ เข้าใจป่ะ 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 เออขำๆ อืมไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย วันนี้ก็มีอะไรพูดมากก็ พอแค่เนี้ย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 